สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Intel และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้นัด MyStery มาอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับแท็บเล็ตอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นแท็บเล็ตที่หลายๆ คนต้องรู้จักอย่างแน่นอน นั่นก็คือ Scopad นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาในรุ่นอย่าง SP นะครับ 0739B นะครับ ซีรีส์นี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่มี CPU ที่ค่อนข้างแรง แล้วก็มากับ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่าง 4.22 ด้วยนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาแกะกล่อง unbox กันให้ดูเลยว่าข้างในจะมีอะไรมาให้ใช้งานกันบ้างนะครับ หน้าตาของกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหน้าตาของแท็บเล็ตแล้วก็เป็นรูปโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานเป็นแบบ 3G ได้ แล้วก็โทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เป็นแท็บเล็ตขนาด 7 นิ้วที่โทรได้นะครับ แกะในกล่องกันเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บเจอหน้านี้เลย อันนี้นะครับ อันนี้เราเอาไว้ทีหลังนะครับ เอาไว้ทีหลังเพราะว่าเป็นพระเอกนะครับ ข้างในกล่องครับ เราก็จะเจอกับนี่เลย user manual นะครับ หรือคู่มือนั่นเองนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับซิมการ์ดนะครับ ซิมการ์ดนี่เขาให้มาทดสอบกับเราด้วยนะครับ เป็นของ AIS นะครับ 3G นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสาย HDMI นะครับ เป็นหัวมินิ HDMI แล้วก็ HDMI นะครับ เอาไว้ต่อจอนะครับ กับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ มีอะไรอีก ในถุงอันนี้นะครับ ก็จะให้หูฟัง Small Talk มาให้นะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของโทรศัพท์ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับ ในกล่องอุปกรณ์ bundle ที่มีมาให้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูดีไซน์ของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ดีไซน์ของเจ้าตัวนี้ครับนี่เลยนะครับ เริ่มจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ ในรุ่นนี้จะออกมาเป็นแบบสีน้ำเงินนะครับ วัสดุนะครับก็ยังคงเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับ อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ Scopad อยู่ด้านหลังตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับ พื้นผิวตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีกล้องอยู่นะครับ กล้องเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่า คมชัดอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ครับเรามาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะครับว่ารอบๆตัวเครื่องมีอะไรมาให้ใช้งานกันบ้างนะครับเริ่มจากด้านนี้เลย นะครับด้านนี้นะครับจะเป็นด้านขวานะครับด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มมาให้3ปุ่มนะครับ3ปุ่มปุ่มแรกก็คือปุ่ม power นะครับเปิดปิดตรงนี้ lock screen หน้าจอก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น volume นะครับเพิ่มลดเสียงนะครับเพิ่มลดเสียงแล้วก็จะเป็นปุ่ม return นะครับหรือปุ่ม back นั่นเองนะครับปกติเนี่ยจะต้องกดที่หน้าจอแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีปุ่มมาให้นะครับโอเคนะครับถัดมาครับจะเป็นช่องเล็กๆตรงนี้จะเป็นช่อง ไมโครโฟนนะครับสำหรับสนทนาเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับเราข้ามมาดูที่อีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะครับเริ่มจากพอร์ตแรกที่เห็นนี่เลยนะครับเป็น DC in นะครับช่องสำหรับเสียบสายชาร์จไฟนั่นเองนะครับก็จะชาร์จไฟก็ต้องใช้ช่องนี้นะครับขาดไม่ได้ถัดมาครับจะเป็นช่อง Micro USB นะครับสำหรับเชื่อมต่อโอนถ่ายข้อมูลนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น mini HDMI นะครับให้มา1ช่องนะครับสามารถต่อจอใหญ่ได้ด้วยนะครับ ถัดมาครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องสำหรับเสียบซิมการ์ดนะครับเราสามารถใส่ซิมการ์ดนะครับใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้ 3G ได้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนนะครับจะเห็น2ช่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องของลำโพงนะครับลำโพง2ช่องเลยนะครับข้ามมาอีกฟากหนึ่งนะครับฟากนี้เนี่ยจะมีนี่เลย 3.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับ small talk หูฟังต่างๆนะครับตรงนี้เลยแล้วก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ micro SD card นะครับหน่วยความจำภายนอกที่สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ หน้าจอของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ Capacitive นะครับ Multi Touch Display นะครับ Resolution เนี่ยจะอยู่ที่ 1024 x 600 พิกเซลนะครับจะมีอัตราส่วนอยู่ที่ 16:9 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันบ้างนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้สเปคอะไรบ้างนะครับที่ว่าแรง CPU ที่ใช้นะครับจะเป็น Block Chip นะครับ A31s นะครับหรือ Cortex A7 นั่นเองนะครับ แรมของเจ้าตัวนี้เนี่ยให้มา1 กิกนะครับแล้วก็ความจำในตัวเครื่องเนี่ยเป็น8 กิกนะครับ สำหรับ Android เวอร์ชันนะครับจะเป็น Android เวอร์ชัน4.22 นะครับตัวนี้สามารถเพิ่มความจุได้ จาก SD card เนี่ยได้ประมาณ 32 กิกนะครับ ทีนี้ครับเรามาลองใช้งานการดูวิดีโอเล่นเกมนะครับต่างๆการใช้งานคร่าวๆกันบ้างนะครับเริ่มจากวิดีโอกันเลยดีกว่า ตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองดูหนังกันนะครับผมจะดูผ่าน YouTube นะครับโดยใช้ 3G ของเจ้าตัวนี้นะครับจากซิมของทาง AIS เขานะครับไปลองดูกันเลยครับ
Some believe that before the universe, there was Nothing. They're wrong. There was darkness. And it has survived.
I gave you my word. I would return.
What's gonna happen?
Alone.
Wait, what? Jane! We're from different worlds. Maybe they were separate for a reason.
If we do nothing, they'll destroy us.
Ask yourself, what will you sacrifice for what you believe?
You must be truly desperate to come to me for help.
You should know that when you betray me, I will kill you.
When do we start?
เป็นไงครับ ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าหน้าจอเนี่ยจะไม่สามารถรองรับขนาด Full HD ได้นะครับ แต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับสำหรับแท็บเล็ตราคาระดับนี้นะครับ เรามาลองเล่นเกมกันดูบ้างนะครับ เป็นเกมยอดฮิตของเราเองนะครับ ถามว่าคนอื่นเขาฮิตไหม ไม่รู้ แต่ว่าเราเนี่ยฮิตอย่างฮิตมากเลยเกมนี้นะครับ ชอบด้วยนะครับ นะ ปิดก่อน ไม่เอา โอเค มาเริ่มกันเลย นะครับว่า จะทำได้ดีขนาดไหนการทัชสกรีนของเขา ตัวนี้เนี่ยจะรองรับหน้าจอทัชสกรีนเพียงแค่ 5 จุดเท่านั้นเองนะครับ นั่นไง ลบไป หน้าจอสัมผัสก็ค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีในระดับหนึ่ง อาจจะมีดีเลย์หน่อยหนึ่ง นะครับ ภาพที่เห็นนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็สามารถทำได้ดีนะครับ นี่นะครับไม่มีอาการกระตุกให้เห็นแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าการทัชสกรีนหน้าจอเนี่ยอาจจะมีการ หน่วงเล็กน้อยนะครับสักประมาณเสี้ยววินาทีโดยประมาณนะครับลองอีกสักหนึ่งด่าน นะครับ ชักจะเพลินกับเกมนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเล่นบ้างนะครับเกมนี้ เรียบร้อย นะครับ ก็ การเล่นเกมเนี่ยไม่มีอาการกระตุกให้เห็นแต่อย่างใดเพราะว่า CPU ที่ใช้นี่ค่อนข้างจะแรงนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นในส่วนของเกมที่เราได้ลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกล้องให้ดูนะครับกล้องหลังของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะขนาด2ล้านพิกเซลนะครับนี่ นะครับลองดู ก็ ถ่ายเร็วเหมือนกันนะครับ วิดีโอ นะครับวิดีโอก็สามารถปรับได้เลยนะครับ นี่2ล้านนี่ก็เหลือๆครับ สำหรับ แท็บเล็ต ราคา 3,000 กว่าบาท โอเคนะครับแถมกล้องหน้ามาให้ด้วยกล้องหน้าเนี่ย 0.3 เมกะพิกเซลนะครับก็เอาไว้วิดีโอคอลนะครับกล้องหน้า โอเค ตัวนี้นะครับจะสามารถรองรับทัชสกรีนได้ 5 จุดนะครับ1จอ 5 จุด เป็นไงครับสำหรับ Scopad นะครับ SP 0739B ตัวนี้นะครับเป็นอีก1แท็บเล็ตที่ต้องบอกได้เลยว่า CPU ค่อนข้างแรงนะครับสเปคค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับต้องบอกได้เลยว่าราคา 3,000 กว่าบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพราะว่าคุณจะได้ทั้งแท็บเล็ต1แล้วนะครับคุณใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้2แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งคุณสามารถใช้งานร่วมกับไฟล์ 4K นะครับต่อกับจอ 4K หรือเป็นเครื่องเล่น 4K ได้เลยนะครับสามารถต่อผ่านสาย HDMI ได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ทดสอบในส่วนนี้เพราะว่าเรายังไม่มีตังค์ซื้อจอ 4K นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยการทดสอบเราก็ลองเพียงคร่าวๆนะครับวิดีโอเล่นเกมเนี่ยก็ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นได้อย่างใดนะครับส่วนของการทดสอบแบบเต็มๆนะครับประสิทธิภาพการ benchmark ต่างๆการทดสอบแบตเตอรี่จะยาวนานขนาดไหนนะครับ ติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ OverclockZone ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Advice นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมและทีมงานเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรา แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้โห มีสายเข้าพอดี ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้ ตอนนี้เนี่ยสายเข้านะครับ ผมขออนุญาตรับสายก่อนแล้วกันนะครับ กิ๊กโทรมานะครับ มังสีเสือ สเกลแล้วไก่ไล่อีเอ็งเอ็งตองตองมิสจิ you get that you very bad number เล่นอะไรนะครับ โอเคครับ ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดี2รอบเลย